ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ สร้างใน ยุคของสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ มีหูเดียวนะครับ คือ เป็นพิมพ์ของพระ พระแก้วขาวนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นะครับ พระองค์นี้เป็นพระ หูเดียวนะครับ เป็นพระที่เขาแกะจาก พิมพ์ พระ เป็นพิมพ์ที่สวยมากครับ เป็นพระเป็นพิมพ์ของพระแก้วขาวนะครับ ที่ได้มาจากลาวนะครับ สวยมากครับพิมพ์ พระ พระพุทธ จักรพรรดิแก้วขาวนะครับ ชื่อที่เรียกสั้นๆนะครับ สวยมากครับดูครับครับเป็นซ้ายขึ้นเต็มหมดแล้วครับเม็ดพระธาตุขึ้นเต็มหมดแล้วครับ ดูครับครับน้ำอ้อยครับน้ำมันตังอิ้วครับ สวยครับดูครับ สวยมากองค์นี้ครับ ใบหน้าสวยนะครับ เดี๋ยวขอดูใบหูท่านหน่อยครับ ครับใบหูครับเดี๋ยวขยายใบหูให้ดูครับ โอ้สวยครับ นะครับเห็นชัดเลยครับ ใบหูเห็นชัดเห็นชัดมากครับ แต่ข้างนี้ไม่มีนะครับข้างนี้ไม่มีใบหูนะครับ พูดภาษาเรานะครับ นะครับสวยครับดูต้นคอ ครับสวยครับ เนี่ยครับดูครับครับแผ่นซ้ายขึ้นเต็มเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเจอแผ่นไซทับ นี่ใบหูครับ ใบหูมีข้างเดียวแต่ข้างนี้ไม่มีนะครับ นะครับจะสวยขอบใบหน้ามีครับ ใบหน้ามีครับสวยนะครับ นะครับดูหัวไหล่ครับนี่ครับ พิมพ์นี้จะสวยเป็นเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ครับหลวงวิจารณ์ สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับสวยนะครับ สิบเอ็ด สิบสองสวยครับองค์นี้สวย ดูครับ พิมพ์นี้สวยมาก นะครับ เนื้อสวยเหลืองสวย นะครับ ดูครับดู นี่ครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับอันนี้ครับ อันนี้ข้ามน้ำดินศักดิ์สิทธิ์นี่ผงพุทธคุณทั้งห้าครับ นี่ครับน้ำดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ คราบน้ำอ้อยครับโอ้นี่รอยรอยเซาะร่องของแม่พิมพ์ยังมีเลยครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติมากครับนะครับ ตัดลงครับ ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับเป็นข้าวขุ่นแล้วก็ มีหอยนะครับ นะครับมีเปลือกหอยดิบเลยนะครับ มีเปลือกหอยดิบ นะครับสวยครับดูครับ เนี่ยแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เงาเงานี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ องค์นี้สวยถือว่าสวยจัดว่าสวยมากพิมพ์สวย นะครับช่วงขานะครับช่วงหัวเข่านะครับ หัวเข่าเนี่ยนี่จะเว้าตัวนี้วิ่งไปนี่ครับ ปล่อยเรา นะครับนั่งสวยครับ เนี่ยสวยมากครับ องค์นี้เจอคราบแผ่นไซทับหมดเลยครับปุ่มทุกคุณนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เจอผงทุกคุณผงทุกคุณทั้งห้าสีนะครับ เจอคราบแผ่นไซทับนะครับ นี่ครับดูครับ เดี๋ยวจะนี่ครับเห็นไหมจัดจะเลยครับเนี่ยออกมาให้เห็นแล้วครับ นี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับออกมาแล้วครับ ตรงนี้ครับแผ่นไซเต็มไปหมดแล้วครับ หนาพิมพ์นี้หนามาก เนื้อสวยครับ เนี่ยสวยผมต้องปรับให้สุดๆนะครับ นี่เอาให้สุดๆนะครับเจอไหมครับเป็นชั้นๆนะครับ เป็นชั้นนะครับดูเป็นชั้นๆก่อตัวเป็นชั้นๆนะครับ นี่แหละครับคือ คราบแผ่นไซนะครับ ดูครับ ดูครับแผ่นไซครับ เนี่ยครับขยายแบบสุดๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เห็นชัดเลยครับ ดูครับสวย เกศทะลุซุ้มนะครับตรงนี้ เกศทะลุซุ้มนะครับ สวยมากครับ นี่ครับพระสมเด็จระฆังต้องมวลสารแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คือยุคปลายนะครับยุคปลาย ยุคของหลวงวิจารณ์สวยมากครับ ดูครับ ภาพน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับมีผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณทั้งห้าขาวๆนะครับ นะครับ จะพาไปดูด้านหลังครับเดี๋ยวพลิกพระดูด้านหลังนะครับ องค์นี้มีมีลักเลยนะครับลักดำๆนะครับลืมบอกเมื่อกี้ นะครับ <coughs> โอ้โห เพียบเลย ดูครับ โอ้โห เพียบเลยครับ เนื้อสวยมากครับ ปรับไฟลงหน่อยดิ อืม โอเคนี่ครับ สวยครับดูครับ ครับมวลสารเพียบเลยครับนี่ครับ นี่ครับมวลสารผมปรับให้ชัดๆเลยครับ นี่ครับ ผงพุทธคุณทั้งห้าครับนี่ครับ เจอครับเป็นไซส์ทับหมดแล้วครับ นี่ครับ พระหักแตกพระกำแพง ก็เจอครับเป็นไซส์ทับหมดแล้วครับ นี่ก็พระพระหักแตกพระกำแพงครับ นี่ครับ มีแร่เหล็กไหลผงไผ่ มีแร่ดอกมะขามด้วยครับเนี่ย นะครับ นะครับ เนี่ยทางนั้นเลยครับเนี่ยเจอคราบแผ่นไซส์เด็กนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำเจอแขนไซส์ทับแล้วครับ นี่ครับผงพุทธคุณทั้งห้าครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเจอแขนไซส์ทับ คือองค์นี้มวลสารเยอะจริงแต่ว่ามองไม่เห็นนี่ นี่ แร่หินเม็ดขาวคุณครับ นี่ก็ พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ พระแตกพระกำแพง เดี๋ยวลองปรับชัดๆเลย โอ้โหนี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเม็ดเบอร์เริ่มเลยครับเนี่ย แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ พวกนี้แขนซ้ายแขนซ้ายทับนะครับ เม็ดช็อกก็มีครับ เดี๋ยวเราจะชัดให้ชัดเลยครับ เออชัดเลยครับไหมครับ กล้องนี้ปรับได้ดังใจนะครับ นะครับแต่แพงหน่อยครับ แพงหน่อย นี่ระดับโอ้ครับสวยมากครับ สวย โอ้ดูครับผมพุทธคุณนะครับ ดูผมพุทธคุณทั้งห้าครับเนี่ย ผมพุทธคุณทั้งห้าครับเจอครับเป็นไซทับผมพุทธคุณทั้งห้านะครับดูครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงครับ เหลืองๆพวกนี้ก็เป็น พวกเนี้ยน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวกับมีลักติดด้วยครับลงชาตินะครับลักมีลักนะครับ นะครับ ครับ มีเม็ดสีเงินเงินด้วยนะครับเนี่ย สวยมากเลยครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าสวย เป็นพระที่สวยมากองค์นี้ นะครับ ดู สวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับ เอ็มตึงนะครับสวย ดูขา สวยครับดู พิมพ์สวยมาก ดูครับสวยจริงๆครับ สวยมากองค์นี้สวยจริงๆ ลงรักนะครับ มีทั้งรักมีทั้งข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวครับ สวย ดูครับสวยมาก มีทองครับเนี่ยเม็ดทอง ยุคปลายมวลสารมวลสารก็มีเยอะนะครับแต่ว่าก็ก็มีมีไม่เท่ากับยุคกลางยุคต้นนะครับ นะครับ นะครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับ โอ้แผ่นไซด์ด้วยครับ แผ่นไซด์ดูแผ่นทองครับ พวกนี้ทองนั่นเลยนะครับ ประกายทองนะครับเดี๋ยวให้ดู อยากให้จัดๆเลยเนี่ย ทอง นี่เม็ดทอง ทองนี่ทอง ครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสั้นหน่อยครับคลิปนี้ นะครับคลิปนี้สั้นหน่อยนะครับ เพราะพระสวยเยอะครับเดี๋ยวจะ พยายามมาลงให้เยอะๆนะครับ ถูกใจก็กดติดตามเยอะๆนะครับ ครับสวัสดีครับ